สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสาวผู้ไทยชาวสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวผู้ไทยจะพามาดูยางที่เบานะคะทุกคน ยางเบานะคะ อ่า มันจะมีลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน แบบนี้จะเป็นยางเบานะคะ ถึงแม้ว่ายางจะออกเยอะก้อนใหญ่ขนาดไหนนะคะ แต่ว่าก็จะมีน้ำหนักที่เบานะคะทุกคน อ่า อันนี้จะเป็นอันที่เราแกะออกจากถ้วยนะคะ แล้วทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ เวลาเราจับนะคะ มันจะเป็นเหมือนฟองน้ำนะคะ มันจะนิ่มนะคะ เรากดก็สามารถกดลงได้นะคะ นี่ค่ะทุกคน บีบอย่างนี้ก็บีบได้เลยนะคะ มันจะเป็นยางที่เปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็น้ำหนักก็จะหายเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำที่ที่จะอยู่ในตัวก้อนยางมันก็จะหายนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นเป็นฟอง เป็นคล้ายๆฟองน้ำนะคะนี่ เนื้อจะเป็นคล้ายๆฟองน้ำ เนื้อจะไม่เนียนนะคะ ยางแบบนี้ไม่ใช่ยางที่คนน้ำกรดไม่ได้หรือยางไม่พอน้ำกรดนะคะ แต่ว่าเป็นยางที่น้ำยางน้อย น้ำเลี้ยงเยอะนะคะ แม้ว่าจะใส่น้ำกรดเยอะแค่ไหนนะคะ ก็จะยังเป็นฟองน้ำแบบนี้อยู่ดีค่ะ นี่ค่ะ เวลาเขาออกเขาจะออกเยอะนะคะ ออกแบบเต็มถ้วยเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเวลาเราคนน้ำกรดเนี่ย มันจะยังเป็นฟองอยู่ดีนะคะ แล้วก็มันก็จะไม่ไม่แข็งไม่มีน้ำหนักค่ะ ต่อให้ก้อนใหญ่แค่ไหนก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหม แล้วแกะออกมาก็จะเป็นฟองๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน แบบนี้ก็เป็นก้อนอีกก้อนหนึ่งนะคะ ก็จะนิ่มๆเหมือนกันค่ะ มันจะแข็งแค่แค่ข้างหน้านะคะ แต่ว่าข้างล่างแบบเนี้ยมันก็จะนิ่มค่ะทุกคน มาเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะหยอดน้ำกรดให้ดูนะคะ ว่าเวลาเราคนน้ำกรดเนี่ย มันจะเข้มข้นหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้สาวผู้ไทยใส่น้ำกรดลงไปเลยนะคะ เราจะเริ่มคนกันเลยนะคะ แล้วเราจะมาดูว่า อ่า ตัวน้ำที่เราคนเนี่ย หลังจากที่เราใส่น้ำกรดนะคะ น้ำน้ำยางมันจะเข้มข้นเหนียวไหม นี่ค่ะ มันไม่ใช่ยางที่ไม่พอน้ำกรดนะคะ เวลาเราคนนะคะ มันก็จะเป็นเหลวๆนะคะ จะไม่ จะไม่เหนียวแบบเหนียวมาก เหมือน เหมือนยางที่มันเปอร์เซ็นต์ดีนะคะ ถ้าเป็นยางที่น้ำเลี้ยงเยอะนะคะ มันก็จะเป็นเหลวๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เหมือนจะข้นนะคะ แต่ว่ามันจะมีความเป็นน้ำเหลวๆมากกว่านะคะ แต่ถ้าตัวที่มันเปอร์เซ็นต์ดีจริงๆนะคะ มันจะเหนียวมาก จะข้นมากๆเลยนะคะ ยางแบบนี้นะคะ ต่อให้ก้อนใหญ่แค่ไหนก็น้ำหนักเบานะคะ เบามันไม่สมกับกับตัวเนื้อก้อนเนาะนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ สาวผู้ไทยจะพาไปดูยางที่ เปอร์เซ็นต์ดีนะคะ น้ำยางเข้มข้นค่ะ ถึงแม้ว่าก้อนเล็กๆนะคะ แต่ว่าน้ำหนักดีกว่านะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ